What do you mean? คุณหมายถึงอะไร What does that mean? What does that mean? มันหมายถึงอะไร คำว่า mean นะคะ แปลว่าหมายถึง แต่ว่านอกจากจะแปลว่าหมายถึงเนี่ย มันยังมีความหมายอื่นด้วยนะคะ นั่นก็คือ ตั้งใจนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I didn't mean to steal your phone. I didn't mean to steal your phone. ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะขโมยโทรศัพท์ของคุณเลยนะ หรือว่าจะแปลอีกความหมายหนึ่งก็ได้นะคะ ซึ่งความหมายนี้นะคะ แปลว่าใจร้ายค่ะ เป็น adjective นะคะ อยู่หลัง verb to be ยกตัวอย่างเช่น You are so mean. You are so mean. คุณใจร้ายมาก My teacher is so mean. My teacher is so mean. คุณครูของฉันใจร้ายมาก <laughs> เมื่อกี้มีจอมป่วนมากวนนะคะ Emma didn't lend me her money. She was so mean. Emma didn't lend me her money. She was so mean. เอมม่าเนี่ยไม่ให้ฉันยืมเงิน หล่อนใจร้ายมากนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย